สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านนะคะ มาเด้อค่ะเด้อตำแตงค่ะ ตำแตงเครื่องปรุงเสร็จหมดแล้วอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะลืมกดพี่น้อง ข่อยกระไดเนาะ ลืมกดจ้า เอาอย่างนี้เลยนะคะตัดตอนนะคะตัดตอน ตำแตงค่ะตำแตงใหญ่มาก ขนมจีนจ้ะวันนี้ซื้อขนมจีนมานะคะอยากกินตำซั่วแตงนะคะหรือว่าตำแตงนะคะใส่ขนมจีนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเสียดายแตงนะคะ เสียดายแตง อะไรแม่โอ้โห เพื่อนๆดูแม่ ได้ผักอันนี้มานะคะแต่เราจะกินกับน้ำพริกนะคะหรือว่าผัดน้ำมันหอยนะคะ มาค่ะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็อย่างว่าเนาะก็เพื่อนๆ FC ก็รู้อยู่แล้วเนาะเราอยู่บนดอยหรือว่าเราอยู่บนชนบทนะคะมีแบบไหนเราก็กินแบบนั้นนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะเป็นพืชผักผลไม้ดีที่สุดนะคะ แซ่บอีหลีจะแซ่บอีหลี นี่ต่อไหม ชิ้นใหญ่นะคะ กรอบมาก โอเค ก็ รสชาติทุกอย่างได้หมดแล้วนะคะก็เหลือแต่เรา คลุกให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆสีสันน่ากินมากมาดูกันค่ะ นี่เพื่อนๆจ๋า คือเราไม่เน้นเผ็ดนะคะไม่เน้นเผ็ดเพราะว่าเด็กๆจะทานไม่ได้นะคะ รสชาติ กรอบมาก เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะเครื่องซักผ้านะคะ <laughs> อร่อยมาก ค่ะเพื่อนๆคะมื้อเที่ยงวันนี้นะคะก็จะเป็นตำง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีปลาร้านะคะปลาร้าไหมแตงกวามะเขือเทศนะคะ ก็ใส่ตำกินง่ายๆนะคะกินคู่กับขนมจีนนะคะมาจ้ามาจ้ากินน้ำกันจ้าเพื่อนๆ แซ่บๆน้ำลายไหลจ้า ค่ะเพื่อนๆ หนีนะคะฝนตกนะคะที่แรกจะตั้งใจจะนั่งกินด้านล่างนะคะแต่ว่าฝนตกนะคะเราก็เลยเติมขึ้นมาทานด้านบนนะคะ อร่อยมากค่ะ กรอบมาก แตงกวากรอบมากเพื่อนๆ กินไหมลูก
หน้ากล่องอะไรบ้าง โอ้สวยมากกล่อง ของใครอ่ะ
ของพี่จีโน่ค่ะ
ของพี่จีโน่ตั้งใหญ่
อร่อยมากเพื่อนๆ อุ้ยแซ่บขนาด
เผ็ดไหมแม่
นิดหน่อยค่ะหนูกินไหมลูก
ไม่กินค่ะ
กรอบมากอร่อย ปลาร้านัวมาก
ฮะ
ปลาร้า ก็ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ ฝนตกแดดออกนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แม่เอ็มก็ ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ก็เลย เอาแตงกวา ที่ซื้อมานะคะมาตำนะคะขนมจีนนะคะ ขนมจีนเส้นนุ่มมากนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่บ้านก็ ไม่ต้องสรรหาอะไรมากมายนะคะ กินไม่ยากค่ะ กินง่ายๆนะคะ กรอบมาก ออกมาเพื่อนๆได้ยินเสียง แตงกวาไหมคะ อร่อย เข้ากันดีมากนะคะ อร่อยจริง ลูกๆชิมนะคะ <laughs> ถามว่าอร่อยไหมอร่อยจริง น้ำปลาร้า
แซ่บมากน้ำปลาร้า กูด
กูด เอื้อน ลืมไก่ย่างเนี่ย <laughs> ลืมเบิดทุกอย่าง ซื้อไก่ย่างมาให้เด็กๆนะคะ แล้วแม่ก็ ว่าจะเอามาทำคลิปลืม แบบนี้ค่ะง่ายๆ อร่อย หมูทอดค่ะหมูทอด หมูสามชั้นทอดค่ะ
ให้ก่อน
อร่อย
กินอะไรอ่ะ
ไปดูกัน
ดูไอเหรอ
ก็ค่ะ แตงกวาลูกขนาดนี้นะคะแตงกวาอร่อยมาก
ก็จะอีกอะ ถ้าไม่
เท่ากับ มะละกอลูกหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอเคก็เดี๋ยวลูกๆจะได้กินต่อนะคะ วันนี้ก็ลูกๆไม่ค่อยอยากออกกล้องนะคะ ก็เลย ออกคนเดียว โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้แม่เนมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ แซ่บต่อก่อนนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็จะพากินอะไรพาทำอะไร พาเที่ยวตรงไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เผ็ดนิดนึงนะคะเผ็ดนิดนึงลิ้นมันออกไม่ได้นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ